จะจะชอบของแปลกยึดพื้นแล้วไปดาวอังคารก็ชอบพี่เต้ ผมว่าพี่เต้เนี่ยแกก็มีศิลปะในการหาเสียงแกสามารถทำให้มีแกมีพื้นที่สื่อนะ ใครเด็กๆวัยรุ่นอะไรต่างนี่ก็สนใจอยากจะเลือกพี่เต้ นะครับส่วนจะทำได้จริงหรือเปล่าเราไม่ทราบแต่ว่า นะ เอ่อแต่ว่า เอ่อก็มีวัยรุ่นสนใจนะพี่เต้นะก็แล้วแต่นะใครจะเลือกอะไรนะหรือใครจะเลือกส้มก็ว่าไปแล้วแต่หรือจะเลือกฟ้าก็ว่าไปเลือกน้ำเงินก็ว่าไปเลือกแดงก็ว่าไปมันแล้วแต่พวกใครพวกมันใครชอบอะไร นะ อืม นะครับเข้าใจนะ อ่านะครับผู้หญิงสามารถมีสามีได้สี่คนครับอ๋อชอบ อ๋อชอบตรงนี้นะให้ให้ผู้หญิงมีสามีได้สี่คนผมก็ฟังผู้หญิงที่เขาเขาก็ให้สัมภาษณ์เขาบอกดีนะนโยบายเนี้ย ถ้าเรามีผัวพร้อมกันกันสี่คนไอ้ผัวคนแรกไม่รักเราก็ยังเหลืออีกสามคนอาจจะรักเราก็ได้เออก็มีคนคิดแบบนี้เหมือนกันนะสังคมมันก็แปลกๆนะของไทยบางคนมีผัวพร้อมกันสองคนก็มี นะครับ แต่สำหรับผมผมก็อาจจะไม่สะดวกเลือกพวกนี้นะแต่ใครชอบก็ใครสะดวกก็เลือกไปแล้วกันผมอาจจะไม่สะดวก ไอ้ทำอะไรแปลกๆนะผู้หญิงมีผัวสองคน แม่มันก็ยุ่งนะ นะครับมันก็ยุ่งอยู่นะ นะครับทุกวันนี้แค่ ผัวมีเมียน้อยก็เมียหลวงก็จะเอาตายแล้ว แล้วนี่จะมีเมียสี่คนมันจะเป็นไปได้หรือเปล่าเราก็ไม่รู้นะแต่ผมไม่สะดวกนะนโยบายแบบนี้นะ ก็ไม่ได้ไม่ได้ขัดขวางอะไรใครชอบพี่เต้ก็ไปเลือกเพราะว่าอาจจะได้ไปดาวอังคารไปเที่ยวเซ็นทรัลเวสเกตที่ดาวอังคาร นะครับมีปรมาณูสิบลูกอะไรก็ว่าไป เราก็ไม่รู้นะ บางคนก็บอก นะครับอ่าเพอร์เจอร์อ่านะครับบางคนเนี่ยมีผู้หญิงถาม ถ้าเกิดท้องมาแล้วลูกใครก็นั่นน่ะสิ เราก็ไม่รู้นะครับก็สังคมมันก็มีอะไรแปลกๆอะใครชอบของแปลก ก็เลือกพี่เต้เป็นนายกนะครับก็แล้วแต่นะ นะครับก็ว่ากันไปนะครับพี่น้องประชาชนที่เคารพรัก อ่านะครับ อืม ทนายเลือกพรรคไหน นะครับเออผมอะไร ผมก็มีพรรคในดวงใจอยู่แต่ผมไม่บอกใครหรอกเพราะว่าผมมาจัดรายการอย่างนี้ผมจะมาบอกว่าผมจะเลือกพรรคนั้นพรรคนี้มันดูไม่น่ารัก นะครับเราก็จัดรายการก็ว่ากันไปตามนะเราเชียร์ทุกพรรค ถ้าใครชอบอนุรักษ์นิยมก็ไปเลือกพี่อนุทิน นะใครชอบพวกชาตินิยมก็มีหลายพรรค มีทั้งพรรคภูมิใจไทยพรรค เศรษฐกิจ นะพรรคอะไรต่ออะไรเยอะแยะพวกชาตินิยมนี่เยอะ ตอนนี้เขากำลังจะบอกว่า นะไหนๆก็จะเลือกชาตินิยมแล้วมาเลือกภูมิใจไทยเลือกพรรคเล็กพรรคน้อยเดี๋ยวเสียของ ก็แล้วแต่นะแต่ผมว่าพรรคที่มันชาตินิยมนี่มันเยอะอนุรักษ์นิยมเนี่ยบานเนี่ย นะพวก นะเขาเรียกอะไรโหนเจ้า วันๆก็พูดแต่เรื่องเจ้าพูดแต่เรื่องสถาบันนะเขาห้ามเอามาหาเสียงก็ยังโหนอยู่ นะครับฝ่ายตรงข้ามโหนเจ้าก็คือพรรคส้ม นะครับนะก็โดนโจมตีว่าล้มเจ้า โดนโจมตีว่าแก้มาตราหนึ่งร้อยสิบสองพยายามจะแก้รัฐธรรมนูญเพื่อจะลดทอนพระราชอำนาจอะไรต่างก็ว่าไปซึ่งความจริงมันไม่มีหรอกครับ พรรคไหนจะไปล้มเจ้าพรรคไหนจะแก้มาตราหนึ่งร้อยสิบสองมันทำไม่ได้ เพราะพรรคอะไรก้าวไกลก็โดนยุบไปแล้ว เรื่องแก้มาตราหนึ่งร้อยสิบสองแล้วมาใช้ในการหาเสียงเพราะฉะนั้น พี่น้องประชาชนเนี่ยต้องตาสว่างไม่มีพรรคล้มเจ้าไม่มีพรรค ด้อยค่าทหารไม่มีพรรค แก้มาตราหนึ่งร้อยสิบสองพี่น้องจำผมพูดไว้ เหตุที่ไม่มีเพราะอะไรกกต.เขาไม่ให้ทำหรอก เพราะว่านโยบายหาเสียงมันต้องไม่ขัดต่อกฎหมายไม่ต้องขัดไม่ขัดต่อคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญเพราะนั้นอย่าไปสนใจเพราะนั้นใครบอกว่าอย่าไปเลือกพรรค แก้มาตราหนึ่งร้อยสิบสองล้มเจ้ามันไม่มีครับ นะไอ้พรรคที่พูดบอกว่าไอ้พรรคที่พูดพวกนี้แหละครับทำผิดกฎหมายเขาห้ามเอามาหาเสียง นะครับอย่างที่บอกอะคำว่าชาตินิยมคือสามัคคี นะครับนะความหมายของอ่าอ่า nationalism หรือชาตินิยมคือหนึ่งสามัคคีสอง ร่วมมือกันทำประโยชน์เพื่อส่วนรวม มันมีสองนิยามนะครับคำจำกัดความมีองค์ประกอบ หนึ่งสามัคคีทำอย่างไรให้คนในชาติ นะครับไม่ทะเลาะกันไม่แตกความสามัคคีไม่ใช่บอกเฮ้ยเลือกพรรครัก ประเทศชาติกับคนที่ไม่รัก อะไรอย่างนี้ไม่ได้นะครับ นะครับเพราะนั้น อย่าไป ทำอะไรที่บ้านเมืองแตกแยกถ้าถ้าทำอะไรให้บ้านเมืองแตกแยก ไอ้แบบนี้เขาไม่เรียกว่าชาตินิยมแล้วครับ เขาเรียกว่าชาติล่มจม นะครับลองไปดูเข้าไปใน เอ ไอ เนี่ย นะครับ ChatGPT เออ Gemini Google มันจะบอกเลยครับชาตินิยมหมายถึง ทำให้คนในชาติสามัคคีกัน ความหมายเนี่ยมาจากประเทศญี่ปุ่นต้องสามัคคีสองร่วมมือร่วมใจกัน ทำให้ประเทศชาติเจริญ แต่ถ้าเกิดแบ่งฝักแบ่งฝ่าย ฝ่ายเหลืองฝ่ายแดงฝ่ายส้มฝ่ายสลิ่มไอ้พวกนี้ไม่เรียกชาตินิยมหรอกเขาเรียกว่าทำให้ชาติชิบหาย นะครับเขาเรียกว่าทำให้ชาติเสียหายชิบหายพวกนั้น นะครับเพราะนั้นก็ชาตินิยมคือต้องทำให้คนในประเทศชาตินั้นสามัคคีกัน และมาร่วมมือร่วมใจกัน ทำประโยชน์เพื่อส่วนรวมอันนี้คือความหมาย นะครับลองไปถาม เอ ไอ ได้ผมผมถามมาแล้ว นะครับไม่เชื่อผมก็ต้องเชื่อ เอ ไอ จริงไหมครับพี่น้องครับ นะครับนะนะครับและอย่าไปบอกว่าพวกเราเป็นพวกรักชาติอีกฝ่ายหนึ่งพวก ไม่รักชาติบางคนบอกเนี่ย เวลายืนก็ไม่ร้องเพลงชาติแสดงว่าเป็นพวกขายชาติจะบ้าหรือไง มันไม่มีกฎหมายแล้วครับเวลา มีเพลงชาติมาเราต้องร้องเพลงชาติ ไม่มีครับ นะไม่มีหรอกนะเราไม่จำเป็นผมก็ไม่ได้ร้องเพลงชาตินะ เวลาเพลงชาติมาเขาร้องกันผมก็ยืนเฉยครับ นะครับการที่เรายืนเฉยๆเนี่ยมันก็คือการแสดงความเคารพ นะครับเราจะร้องไม่ร้องไม่มีกฎหมายบังคับนะ นะนะครับเพราะฉะนั้น ถ้าเกิดว่าเพลงชาติมาก็ยืนตรงจบ จะเอามือไขว้หลังล้วงกระเป๋า นะครับหรือว่าทำอะไรแล้วแต่มันไม่มีความผิด นะครับจะลุกจะนั่งอะไรต่างคือการจะรักชาติหรืออะไรดูจากการกระทำไม่ได้ดูท่ายืน นะครับไม่ใช่ว่าดูท่ายืนแล้วแบบนี้ไม่ร้องเพลงชาติ นะครับไอ้พวกนี้คือพวกขายชาติจะบ้าหรือเปล่าขอยืมคำพูดของอ่าผู้กองธรรมนัสมานะครับเข้าใจนะ อืม อ่าเพื่อไทยได้จัดตั้งรัฐบาลไหมครับก็ไม่แน่นะครับแต่พรรคเพื่อไทยยังไงไงเนี่ยทางน้ำเงินหรือส้ม ถ้าจะจัดตั้งรัฐบาลก็ต้องเอาเพื่อไทยไปเพราะถ้าไม่มีเพื่อไทยมันก็จัดตั้งรัฐบาลไม่ได้เพราะฉะนั้นสมัยหน้า พรรคเพื่อไทยก็อาจจะเป็นพรรคลำดับที่สาม นะครับเพราะฉะนั้นใครจะเป็นรัฐบาลก็ต้องเอาเพื่อไทยครับ เพราะถ้าไม่มีเพื่อไทยเสียงไม่พอ นะครับไม่ว่าน้ำเงินหรือส้มในการจัดตั้งรัฐบาลก็ต้องมีเพื่อไทยเพราะฉะนั้นพรรคเพื่อไทยจึงหอมหวนสังเกตดิ ทั้งพรรคส้มและก็พรรคน้ำเงินก็ไม่มีใครด่าเพื่อไทยเรื่องอังเคิล นะครับอุ้งอิง นะครับนะ หลานอังเคิล นะครับนะที่ทำให้ประเทศชาติเสียหายจนอะไรอ่ะ จนทำให้ศาลรัฐธรรมนูญสั่งปลดออกจากนายกไม่ค่อยพูดครับ นะครับนะก็ไม่ค่อยพูดเพราะอะไรเพราะวันหน้าเดี๋ยวแดงกับน้ำเงินก็ต้องจับ นะไม่แดงแดงจับน้ำเงินหรือไม่แดงก็ต้องจับกับส้มเพราะถ้าไม่มีแดงมันจัดตั้งรัฐบาลไม่ได้ครับ นะคะแนนไม่พอ นะครับแล้วก็ส่วนพรรคที่สามก็อาจจะเป็นพรรคอะไร กล้าทำหรือว่าประชาธิปัตย์ก็ต้องไปดูว่าประชาธิปัตย์ได้เท่าไหร่กล้าทำได้เท่าไหร่ นะครับเพราะนั้นก็ต้องไปเลือกเอาระหว่างจะเอากล้าทำหรือว่าจะเอาประชาธิปัตย์ อันนี้ก็เรียนให้พี่น้องประชาชนได้ทราบว่าสถานการณ์การเมืองประมาณนี้ นะครับติดตามความเคลื่อนไหวทางการเมืองแล้วก็ นะพรุ่งนี้เขาก็ไปเลือกตั้งล่วงหน้า นะครับนะนะครับนะแล้วก็วันที่แปดก็อย่าลืม เลือกพรรคไหนชอบพรรคไหนไปกาเลย นะครับอ่านะฮะ อ่าวันนี้หาเสียงปราศัยได้ปกติหรือคะ นะครับเออก็ไม่เห็นมีอะไรห้ามมั้งวันนี้นะเพียงแต่ห้าม กินเหล้าเมาไอ้ห้ามอะไรห้ามขายเหล้าขายเบียร์ นะครับเดี๋ยวผมจะไปนั่งกินกินข้าวอะไรต่างแต่ผมกินไวน์ไปเรียบร้อยแล้วกินที่บ้านเดี๋ยวไปกินข้าวต้ม อ่านะครับนี่เขาบอกอะไรคุณเฉินบอกว่า ผมว่าจะเลือกพี่เต้เป็นนายกอ่าบางคนก็บอกว่าเต้มันขี้คุย นะครับก็แล้วแต่นะครับใครชอบอะไรฮะ อืม ว่ากันไปนะครับพี่น้องครับ ด้วยความเคารพรักๆนะฮะอืม อืมนะครับ แล้วก็วันนี้ก็มีคนที่ไปแสดงความคิดเห็นและโดนฟ้องหมิ่นประมาทนะครับ นะครับนะ ก็ไปพูดเรื่องส่วนตัวของเขาคนดังๆนะ วันนี้ก็ฟ้องกันตั้งเจ็ดคนแปดคนนะเก้าเก้าคนนะมาหาผมอะ เพราะฉะนั้นพี่น้องประชาชนก็ต้องระวังนะแสดงความคิดเห็นไปด่าคนนั้นด่าคนนี้คดีความก็ตามมา เราไม่ชอบก็ห่างๆซะ นะครับไม่ชอบพี่เดก็ก็ไม่ต้องมาด่าพี่เดเพราะลูกน้องก็เก็บทุกวันเก็บเก็บเก็บไว้ถ้าดูแล้วคนไหนจะด่าทุกวันทุกวันไม่เลิกก็รวบรวมไว้เดี๋ยวก็ฟ้องทีเดียวแต่ส่วนใหญ่แล้วผมไม่เคยฟ้องใคร เพราะฉะนั้นก็ฝากพี่น้องประชาชนอย่าเที่ยวไปด่าคนนั้นนะคนนี้ไม่ชอบใครก็อย่าไปยุ่งกับเขา เชื่อผมเถอะคดีความก็ตามมาพอถึงเวลาก็มีใครช่วยเราหรอก มีบางคนมีคดีต้องร้อยกว่าคดีครับ เคยมีอาชีพก็ไม่มีอาชีพเพราะอะไรมีคดีร้อยกว่าคดี วันๆก็โพสต์วันนี้จะไปฟ้องคนนั้นไปฟ้องคนนี้ฟ้องคนนั้นฟ้องคนนี้คือมันไม่เกิดประโยชน์นะวันๆจะมีคดีความ นะครับนะไม่เกิดประโยชน์เชื่อผมดิขนาดผมประกอบอาชีพด้านกฎหมายผมยังไม่อยากมีคดีความเลย นะ เออเข้าใจนะ นะครับนี่เขาก็พูดถึงเรื่องผลตอบแทนนะครับระหว่างประกันสังคมกับกบข นะครับประกันสังคมได้ประมาณสัก สองเปอร์เซ็นต์ กว่า บริหารโดยราชการกบขบริหารโดยเอกชน นะได้ผลประโยชน์ประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ กว่า นะครับนะเพราะฉะนั้น นะครับนะ นะครับการบริหารเนี่ย ถ้าเกิดทำโดยเอกชน มันก็มีโอกาสที่จะได้ผลตอบแทนสูงกว่า ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับมันดีกว่าดีกว่าราชการราชการไม่ไหวแล้ว นะครับเนี่ยไม่ไหวแล้วครับอืม นะ นะครับเอ่อดีกว่าเยอะเชื่อผม นะ อืมก็เรียนให้พี่น้องประชาชนได้ทราบว่าเอกชนดีกว่า นะครับเข้าใจนะครับมีอะไรถามมานะครับ อ่าเขาห้ามขายเหล้าขายเบียร์ นะครับถึงวันไหนก็ก็อ่าหกโมงเย็นวันนี้เป็นต้นไปจนถึงพรุ่งนี้นะครับ นะครับเพราะนั้นก็นะอืม นะครับต้องระมัดระวังกันหน่อยนะครับ สวัสดีครับอาจารย์ทนายวินสวัสดีครับ นี่ทนายวินนี่ครับ อ่านะครับ นะทนายวินก็ เรียกอะไรทีมงานทนายออยศรีนะ นะครับใครสนใจก็ลองไปดูเพจทนายออยศรีสวัสดีทนายวินนะ จุกรูจุกรูนะครับสบายๆนะครับ นะครับเนี่ยฟ้องไปก็มีแต่ความทุกข์ใส่ตัว นะครับอ่านะฮะวันนี้มีข่าวเรื่องทนายปลอมนะครับ นะครับนะครับก็เป็นทนายปลอมไปหลอกเงินก็ตั้งสิบห้าล้านเนี่ย นะดูข่าวนะครับต้องระมัดระวังนะ ทนายความมันต้องมีสำนักงานมีอะไรที่แน่นอนเพราะฉะนั้นพี่น้องประชาชนก็ต้องระวังนะ เออนะฮะต้องระวังนะ อืมนะครับต้องระมัดระวัง อืม อืม นะครับต้องระมัดระวังส่งมาทางนี้ครับกำลังไลฟ์สด อืม ส่งส่งมาทางนี้ครับ มีอะไรส่งมาเลยครับ อืม นะครับ อืมนะครับ นะฮะ อ้าวใครอยากถามอะไรก็ส่งมาส่งมา ทำไมประกันสังคมถึง ตกต่ำขนาดนี้ก็นี่แหละครับ นะครับมันก็ต้องเปลี่ยนระบบนะ นะครับต้องเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่นะ นะครับนะไม่ว่าการลงทุนการเอาเงินไปใช้อะไรต่างๆนะฮะ เออนะครับอืม เออ อืม อืม นะครับ อืมมีอะไรบ้างเนี่ยอืม <laughs>